ไปเจอร้านราเมงชามละ 59 แถวทับช้างมา
ต้องอึ้งกับราคาหรือรสชาติก่อนรสชาติคือพรีเมียมแบบญี่ปุ่นแท้ๆสตรีทฟู้ดสไตล์ญี่ปุ่น
ดี แท้ กับร้านซามูไรราเมง
สาขาทับขับรถผ่านมาป้ายเด่นชัดเจนมาก
ช้าง ซอยนักกีฬาแหลมทอง 40 ติดมินิบิ๊กซีเลยกินอย่างเราต้องแวะลองด่วนมีบาร์ให้นั่งแบบคนเดียวด้วยจากราเมงที่ว่าเด็ดก็ยังมีข้าวแกงกะหรี่ลองเป็นแกงกะหรี่ไก่ทอดนินจาตาน่าทานมากดีเหมือนร้านหรูในห้างเลย
หยุด สาย ที่ร้าน นอก เราลอง นา ดู
หอมเครื่องแกงกะหรี่สุดๆ ไก่ก็กรอบนอกนุ่มในยังสั่งซาลุราเมงมาลองเย็นเส้นเด้งหนึบจิ้มกับซอสเข้มๆ
เรา เย็น
ได้ลองแล้วฟินในราคา 59 และไฮไลท์ของเราคือราเมงซุปต้มยำ
ลา
เส้นเด้งหนึบสู้ฟันแบบต้นตำรับญี่ปุ่น น้ำซุปก็แซ่บเกินราคาคือสวนกันกับคุณภาพของราเมงมาก
ราคา
เรายังลองเป็นซุปโชยุราเมง เส้นคือนุ่มทุกชาม รสชาติเข้มกำลังดีน้ำซุปกลมกล่อมเราชอบมากสดจนหมดถ้วยเอาอีกสักถ้วยละกันทงคตสึราเมง
แฟน เอา กับ
เป็นเมนูที่ขายดีของร้าน ไม่ลองก็พลาดแล้ว หมูชาชูมันน้อยกินเพลินสุดๆ ให้เป็นหนึ่งเมนูที่ชอบที่สุด ยังมีของทานเล่นเกี๊ยวซ่าทอดกรอบ กรอบขนาดไหนไปฟังเสียงดู และไก่ทอดคาราอาเกะทอดมาแบบร้อนๆ เป็นเมนูของทานเล่นที่กินเพลินมาก มีงบแค่ 59 ก็ได้กินราเมงที่อร่อยและเกินราคาไปฟินกันเลยหน้าปากซอยมีป้ายนี้นะ
ตาม
และมีใครเป็นสาย business บ้าง ใครที่อยากเป็นหัวแถวบอกเลยแฟรนไชส์ก็น่าสนใจมากเขามีแฟรนไชส์เริ่มต้นแค่
ร้าน
29 ใบเทาใจติดต่อได้ที่แอปฟ้าและบ้านเขียว
สน
เราขอแอบพนักงานมาดูตอนทำง่ายและเร็วแต่รสชาติออกมาดีมากอยากมีแฟรนไชส์เป็นของตัวเองเลยใครที่ไม่อยากพลาดโปรดีๆและของอร่อยติดตามช่องนอนว่างๆไว้เลยค่ะ
เรา ทำ จน และ กด